มีหมะเป้าห้าวตัวเนี่ยเจ้าหมะเป้าห้าวก็มี นี่หมะเป้าห้าว <laughs> มะพร้าวหน้าลิง <laughs> อันนี้ดงมะเขือเทศ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ก็มีกินนะเจ้า มะเฟือง มะฮู้ว่ามันหวานหรือว่ามันมันส้มเนาะ ลูกพลับ ทับทิม แคนตาลูป แตง มะละกอ มะกล้วยเทศ มะม่วง สับปะรด นี่ เหมือนสับปะรดนางแลบ้านเราเลยเนาะ สับปะรดบาง เอ่อ สับปะรดนางแล เชียงไฮ้เนาะ แก้วมังกร มะฮู้ตั้งไหนจะสีขาวหรือว่าสีแดง อันนี้มะเดื่อ <laughs> เหมือนมะเดื่อ มะเดื่อฝรั่ง
En guise d'entrée,
นี่ก็ผลไม้ฝรั่งตระกูลเบอร์เบอรี่เนาะ ตระกูลเบอร์รี่
vingt-cinq pour cent. Delhaize, du côté de la
อันนี้จะไข่นะเหมือนใจผลไม้นะนี่ นี่จะเป็นผัก ถั่วงอก วันนี้จะเอาถั่วงอกไปกินกับน้ำเงี้ยว อ่า ดูก่อน มันต้องดูวันที่ก่อน ยี่สิบเจ็ด นี่ก็ยี่สิบเจ็ด อืม มันบ่สวยอะ บ่สวยก็บ่เอาก็ได้